ไม่มีอะไรมาพรากเราได้นอกจากความตายอะค่ะ
ยังจำสัญญาที่ให้ไว้กับลิตาได้ไหมคะ
ปล่อยวางซะเถอะนะอย่ายึดติดกับคำสัญญานั่นอีกเลย หน้ากากอันนี้พ่อทำให้ลิตานะลูก
ลุงอยากได้หน้ากากคืนไหมคะ
หน้ากากมันเลือกหนูแล้ว
ฉันไม่อยู่ในร่างนี้ได้ยังไงอะ
ขอให้ผมได้พบกับลิตาอีกสักครั้งเถอะนะครับ
เทียนแอบไปคบกับมันตั้งแต่เมื่อไหร่ตอบมาสิเทียน
ไป เทียน
มีวิญญาณเข้าครอบงำเทียนอยู่
ผีตาโขนทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็น ทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด
ขนลุกมากอยากดู teaser ต่อเลยแต่จริงๆอ่ะเราผ่านไปสี่ อี พี แล้วแล้วเสียงตอบรับดีเวอร์เวอร์วังอลังการจนวันนี้รายการคุยข่าวเช้าช่องแปดก็ต้องนำเรียกว่าดารานำทั้งสี่ท่านนะคะมาพูดคุยในรายการของเราเลยต้อนรับทั้งสี่ท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไกด์หนูดีมิเชลและตะวัน
มากันสี่คนเลยเมื่อกี้นี้ดูแบบว่า title เนี่ยนะเป็นผีตาโขนมาตัดมาที่หน้าพี่แชร์เนี่ยโอ้โห คือคือดูดูน่ากลัวกว่านิดนึง
อันนี้ยอมรับเอาคุณพ่อพระเอกมาในรายการด้วยเหรอ
คนละหมัดคนละหมัด
โอเคโอเคเราคุยกับน้องๆดีกว่าเนาะ
ค่ะน้องไกด์ได้รับบทเรื่องนี้บอกเจ้าน้ำตามากๆยังไงก่อนเล่าสิ
ก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของผมที่ค่อนข้างที่จะท้าทายเลยครับคือร้องไห้แทบทั้งเรื่องเลยครับคือเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าแทบจะดราม่าที่สุดในชีวิตผมที่ผมเคยเล่นมาเลย
ยากไหมบทบาทร้องไห้
คือเอาจริง
ซีนอารมณ์เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับแทบทั้งเรื่องเลยแต่เอาจริงๆด้วยความที่บทค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วครับแล้วพอเราอ่านบทเราก็ค่อนข้างที่จะอินครับพอตอนเราแสดงมันก็ทำให้การแสดงของเรามันง่ายแล้วก็อินกับบทบาทมากยิ่งขึ้นครับ
ด้วยเราเก่งด้วยในการแสดงด้วยอันนี้ต้องยอมรับเพราะผ่านมาหลายเรื่องแล้วแต่ต้องบอกว่า spoil นิดนึงละกัน character เรื่องนี้ยังไง
ครับผมไกด์นะครับก็รับบทชัตบันครับเป็นวิศวกรที่จบมาสักพักหนึ่งละแล้วก็กำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศครับแล้วก็วันหนึ่งคือแฟนสาวของเราหายตัวไปโดยที่เราไม่รู้ครับว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเราก็พยายามตามหาเขามาโดยตลอดครับ
ค่ะจบจบจริงใช่ไหมคะจบวิศวะจริงไม่ได้แบบจบแล้วไปบวช
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่นะ
ไม่ใช่
ตอนนี้กำลัง
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะกำลังอินกับข่าวเยอะเนาะ
มีมีบริษัทจริงครับ
บริษัทจริงนะโอเค พูดถึงน้องหนูดีบ้าง
เออ
นะโอ้คือที่ผ่านมาเราก็จะรู้จักในแง่ของความเป็นนางงามเวทีมิสแกรนด์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนี้มาสู่บทบาทใหม่การเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางเอกเรื่องแรกด้วย
ใช่
รู้สึกยังไงตื่นเต้นกดดันขนาดไหนครับ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นการที่เราได้รับบทนางเอก แล้วก็เป็นการแสดงเต็มตัวครั้งแรกใช่ไหมคะ แต่ตัวเราเองมาจากเวทีนางงาม มันเหมือนอยู่คนละโลกกันเลยค่ะ แต่ว่าโชคดีมากๆค่ะ ที่พี่ๆนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานในกองแบบเขาเอ็นดู แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเราอย่างดีค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มากยิ่งขึ้น ก็ยังไงฝากติดตามเทียนพิสุทธิ์ด้วยนะคะ
โอ้ เห็นบอกว่าโดนสิงบ่อยมากเพลงพิสุทธิ์เล่นยากไหมโดนผีสิง
ก็มันเรื่องนี้แสดงเป็นสอง character นะคะ จริง ๆ ตัวเราเองเราก็ถ้าเป็นตัวจริงเราก็เป็นไบโพล่าอยู่แล้ว อันนี้ แต่ว่า
ไม่ต้องใช้ inner อะไรเยอะ
ไม่ต้องใช้ inner อะไรเยอะค่ะ แต่ว่ามันจะมีพวกแบบว่าฉากที่เราร้องไห้อะไรอย่างงี้ ก็อาจจะต้องบิวนิดนึง
ค่ะ
ใช่
ติดตามได้เพราะเป็นนางเอกเราแสดงได้ดีเลยจนคนแบบติดตามเรื่องผีสิงไปเลย ความ
เรื่องแรกด้วยนะเนี่ยเออเก่งเนอะ
เรื่องแรกเรื่องแรก
ขอบคุณค่ะ
แต่คนนี้ข้ามไปดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอพูดไม่ไม่หยุด
ใจเย็นค่ะเรามีเวลา
มาถามกันหน่อย
มิเชลเป็นผี
ใช่
เป็นเรื่องแรกที่รับบทผีด้วยเพราะก่อนหน้านี้ comedy
ไม่ไม่เคยเล่นเป็นผีเลยค่ะ
ก็เล่นเป็นตัวเองดีนะ
เป็นแม่ใจเย็นอย่างงี้โอเคก็คือเชลต้องบอกว่าในเรื่องลลิตาเนี่ยค่ะคือจริง ๆ จะบอกว่าเป็นผีก็ไม่ใช่ผีเชิงเป็นผีค่ะเขาจะเป็นเหมือนวิญญาณนะคะที่อยากจะอยู่กับแฟนของเขาก็เลยต้องเนี่ยค่ะนางเอกก็เลยรับบทหนักเพราะว่าต้องเราก็ต้องไปสิงเขาแล้วก็เพื่อที่จะอยู่กับผู้ชายของเราแบบ
คือก่อนหน้านี้นอกรอบเราถามมิเชลว่าหูมิเชลสวยขนาดนี้เราแต่งเอฟเฟกต์เป็นผีวุ่นวายไหม
ตอนแรกอะค่ะที่จะรับเรื่องนี้ก็คิดแล้วว่าทำใจแล้วต้องแต่ง makeup effect แบบเยอะมากๆแน่ๆสรุปคือ ซี จี นะคะ
ซี จี นะ
ซี จี นะคะ
น้องมิเชลก็เป็นนางงามเหมือนกันเนาะใช่ป่ะ
ก็เนี่ยคายตะขาบมาตอนถ่าย
ตะขาบ
ตอนถ่ายเนี่ยคายกันไปคายกันมานี่ก็เลยเหมือนโดนสะกดจิตอะค่ะไม่ไปประกวดเลย
แม่ยังไงยังไงมิสแกรนด์แม่เออ
สมสมมงสมมงก็คือเป็น ซี จี แล้วก็ใส่หน้ากากหน้ากากผีตาโขนมาโดยตลอด
ใช่
ต้องต้องแบบต้องไปฝึกอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะดูแล้วเล่นเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะ
จริงๆจริงๆเรื่องนี้ต้องบอกว่าการแสดงค่อนข้างยากสำหรับเชลนะคะเนื่องจากว่าเราต้องใช้จินตนาการเยอะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแบบวิญญาณด้วยแล้วก็ชีวิตเขาค่อนข้างเศร้ามากค่ะลลิตามันทำให้แบบบางทีซีนดราม่าเนี่ยเราต้องเหมือนเข้าถึงเขามากๆเพราะว่ามันเป็นความทรมานที่เขาอยู่กับคนที่เขารักไม่ได้มันจะมีบาง part บางตอนในเรื่องค่ะที่มันจะเข้มข้นมากๆแล้วมันจะเป็นความสับสนของตัวละครอาจจะต้องติดตามกันนะคะว่าเขาจะน่าสงสารน่าโมโหหรือน่าอะไรก็เดี๋ยวต้องไปดูกัน
แต่แต่แต่พี่ว่าน่ารักนะ
นานในที่สุดก็มีคนชม
นะนะนะ
ขอบคุณค่ะ
เออเขาเรียกป้ายยาเก่งป้ายยาเป็นส่วนคนนี้ยังไงก่อนล่อนไปทั่วเลยในในซีนแบบว่าท่องเที่ยวไปทั่วเลย
เนาะ ใช่ไหม เออ รับบทเป็นอะไรดีกว่าน้อง
เออ
รับบทเป็นตะวันแล้วกัน
ตะวัน แต่ว่า
เพราะว่าเล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวเองมาก
เล่นเป็นตัวเองเหรอ
ในบทก็คือเหมือน character คือคล้ายตัวเองมากๆ
อืม
อ่า
ในการเล่นก็คือแบบมีความแบบสดใสต่างๆนานาชอบหยอกล้อแฟนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความสดใสมากๆคือหลายๆคนก็คอมเมนต์มาว่าเฮ้ยเล่นเป็นเหมือนเล่นเหมือนตัวเองเลย
อืม เหมือนไม่ต้องเล่นอะไร
ทำไมเล่นธรรมชาติขึ้นเยอะจังเลยอะไรประมาณนี้ผมก็เลยคอมเมนต์ว่าอ๋อเล่นเป็นตัวเองครับ
อ๋อ
อ่า
อ่าประมาณนี้ครับ
คือในเรื่องพอจะรู้แล้วเพราะผ่านไปสี่ อี พี ว่าเป็นแฟนกันสอง
ครับ
ใช
คนเป็นแฟนกัน
ใช่ครั่บ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมันก็จะมีจุดเปลี่ยนซึ่งเราจะไม่บอกตอนนี้ต้องตามดูกันเอาเอง
ใช่ครับก็เป็นอี
ใช่
พี ที่เข้มข้นแล้วตอนนี้จะเป็นจุดรู้ว่าปัญหาคืออะไรเราต้องแก้ไขยังไงบ้างตอนนี้เข้มข้นเพราะว่าไปจังหวัดเลยละ
เข้มข้นแล้ว เออ อันนี้เป็นต้นกำเนิดของผีตาโขนก็คือจังหวัดเลย
อ่า ใช่
ใช่ครับ
อ่ะนิดนึงได้ไหมหลายคนบอกเอ๊ะผีตาโขนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นผีตาโขนที่ทุกคนรู้จักเป็นวัฒนธรรมของเราด้วยมันไปลิงก์ที่จังหวัดเลยได้ยังไงกับเส้นเรื่อง
เออ
เออนิดนึงได้ไหมนิดนึงได้ไหม
เกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันไหมแบบว่าคือแบบว่าหรือว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเอาแบบผีตาโขนเข้ามาอยู่ในบทบาทเท่านั้นเอง
เออ
คือจริงๆผีตาโขนเขาขึ้นชื่อที่จังหวัดเลยที่อำเภอด่านซ้ายอยู่แล้วครับซึ่งเราก็ได้มีการไปถ่ายทำที่สถานที่จริงมาด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าผู้คนที่นั่นก็น่ารักมากๆเลยครับ
โอ้ไปตอนที่เขามีเขาเรียกว่ามีประเพณีพอดีเทศกาลพอดี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปตากแดดไปเต้นไปเซิร์งกันอยู่ตรงนู้น
คือคือจริงๆเขาเป็น character นะคะแต่ละผีตาโขนเขาจะมีการแต่งตัวไม่เหมือนกันเป็นกลุ่มๆแล้วเขาก็จะมี
อ่า
character การเต้นที่แตกต่างกันซึ่งเราก็ชอบ่มาก
ใช I love สุดๆ
ใช่ครับ
I love สุดๆเลย
เลยค่ะ
โชว์สิ
อ๋อมันจะไม่ได้นะคะมันจะแบบว่าเดี๋ยวจะเป็นการนี่ไป
นอกบทอันนี้นอกบท
ต้องต้องใส่หน้ากากก่อน
อ๋อ
ถ้าใส่
เออ
อ่ารอ
หน้ากากปุ๊บก็จะแบบ
มาองค์จะมา
อีกคนนึงเลยแต่ตอนนี้ไม่ได้ keep keep character ก่อน
Keep character
ใช่เหรอตะวันใช่เหรอเราบอกเลยไคลแม็กซ์เรื่องนี้สุดท้ายแล้วนี่สองคนนี้จิ้นกันไกด์กับตะวันแล้วนี่ก็ girl love
อุ้ย อ่า
อันนี้บทใหม่
ก็ถูกครับ
spoil มาแล้วนะตอนนี้
เอาถูกเหรอ บทใหม่บทใหม่ให้ไปติดตามกันเอาเองเนาะ
ใช
เออ่ให้ฝากละครแล้วกันนี่
ค่ะ
อี พี ห้า อี พี ห้าไหนตอน อี พี ห้าแล้วก็หลังจากนี้ไปต้องติดตามยังไงบ้างเชิญค่ะใครใครฝากดี
อ่ะน้องไกด์แล้วกัน
อ่ะเป่ายิงฉุบกัน
ไปยิงสุดกันโอไปแปะ
เป็นพี่ไกด์เลยละกันค่ะ
ไปค่ะ นี่แหละ
ไกด์กัน
ก็ฝากด้วยนะครับกับผีตาโขนนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สักตอนนะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนทั้งฉัตรบันด้วยนะครับก็อยากให้มาดูกันว่าฉัตรบันจะผ่านเรื่องราวนี้ไปยังไงนะครับ
เออแล้วก็หนูดีฝากถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยเพราะว่าโอ้โหมากความสามารถหลายท่านเลย
อืม ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ นักแสดงผีตาโขนด้วยค่ะ ตัวหนูดีเองรับบทเป็นเทียนพิสุทธิ์นะคะ ก็เส้นเรื่องเนี่ยมันกำลังจะเริ่มเข้มข้นแล้ว ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามดูกันต่อไปนะคะ ว่าในแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีพัฒนาการของตัวละครเป็นยังไงบ้าง รับรองว่าเข้มข้นสนุกแน่นอนค่ะ
ตอบแบบนางงามเอาคนนี้ตอบแบบนางงามดีกว่าเรื่องนี้เรื่องนี้หลังจากดูไปแล้วสังคมไทยจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้
สดๆได้ค่ะเรื่องนี้ ค่ะ ฮะ อะไร
โอ้โห
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถาม แต่ว่าไม่ตอบดีกว่าค่ะไม่ใช่นะคะยังไงก็ฝากติดตามลลิตาด้วยค่ะ จริงๆต้องบอกว่าความเข้มข้นนะคะ ในตัวของเรื่องนี้เนี่ยจะต้องดูว่าลลิตาเนี่ยจะน่าสงสารขนาดไหนนะคะ รวมไปถึงใครฆ่าลิตานี่ต้องเป็นแฮชแท็กนะ ใครฆ่าลิตานะคะ อันนี้ก็คือต้องติดตามกันนะคะ ฝากด้วยค่ะสำหรับผีตาโขนค่ะ
นะแล้วก็ปิดท้ายที่น้องตะวันนิดนึงมีวันไหนบ้างเวลาอะไร และสมมติว่าดูย้อนหลังเนี่ย จะต้องดูทางแอปอะไร
ครับผมก็ฝากติดตามละครผีตาโขนนะครับ ได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสครับ เวลา หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังออนไลน์ได้ทาง True ไอ ดี ครับผม
อุ้ยเหมือนที่ท่องเมื่อกี้เลยอ่ะเหมือนที่ท่องเมื่อกี้เลย
เป๊ะมาก
เป๊ะเลยเป๊ะมาก
เป๊ะเวอร์
ก็เป็นละครที่เข้มข้นเสิร์ฟโดยหน้าจอช่อง แปด แบบนี้เลยนะคะ ติดตามผลงานของน้องๆทั้ง สี่ และทีมนักแสดงมากความสามารถอีกมากมาย ทีมเบื้องหลังที่ทำงานแบบสุดฝีมือแล้วก็ทุ่มเทกับผีตาโขนมาก ๆ เลยนะคะ ฝากผลงานด้วยแล้วก็ติดตามย้อนหลัง True ไอ ดี อีกรอบหนึ่งนะจันทร์ถึงพฤหัสบดีหกโมงเย็นเป็นต้นไปขอบพระคุณทั้งสี่ท่านเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราทั้งหมดนะครับ ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับ อย่าลืมติดตามเช้านี้ขยี้ข่าวกับพี่จูนแล้วก็พี่ก้อยต่อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พิมพ์ซื้อกำไลหยกมาฝากคุณป้าด้วยนะคะ
เชนนึกว่าเทียนไม่อยากแต่งงานกับเชนนะเนี่ย
ทำไมจะไม่อยากแต่ง
จะปลอดภัย
ฉันจะขึ้นค่าแรงให้อีกเท่าหนึ่ง
แบบนี้สเก็ตด้วงงานของมันชิบหายแน่ๆ
เราก็จะต้องให้คนที่เชื่อว่ามีสัมผัสพิเศษมาช่วยยืนยัน
ผีตาโขนวันนี้เวลาหกโมงเย็น